ำเส้นนี้ก็กลับมารักกัน
อืม
นะคะ อันนี้ไม่เอาผัวใหม่แล้วนะ
ไม่เอาแล้วค่ะ
ทำเส้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยาว
อืม
ยาวเลยใช่ไหมคะ
ๆยาวเลยค่ะ ถ้าทำยาวๆก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาคุ้มครองนะคะ เส้นโชคดี นี่จริงๆครูก็แค่ขายลายมือครูให้พวกเธอนะเนี่ย ถูกปะ
เส้นโชคดีอะค่ะครูอันเนี้ย ถ้าเราตีมาข้างในเนี่ยมันจะคนละความหมายเลยใช่ไหมคะเส้นโชคดีถ้า
หมายถึงเข้าไปลึกๆใช่ไหมคะ
อ่า
ไม่หมายถึงว่า ให้มันมาอยู่ในเนินสุขเนี่ยค่ะมันจะคนละความหมายเลย
ใช่ ถ้าเส้นคุ้มครองคนจะดูแลเราต้องอยู่ติดกับเราไหม
อืม
ถ้าห่างเกิน1 เซนมันเป็นยังไง
อ๋อก็เส้นชีวิต
มันกลายเป็นเส้นสุข
อ๋อ
คนมารักมาชอบไม่ได้ช่วยอะไรเรา
อื
คือเส้นโชคดีอย่างเส้นโชคดีเนี่ยค่ะเส้นเนี้ยค่ะครูถ้าเกิดสมมติมันกลับมาอยู่
มต้องดูข้างๆชีวิตเรา อ๋อ
เนิน
อ๋อใช่โชคดีนี้เราให้คนอื่นเดี๋ยวครูเขียนในมือครูก็ได้ เนี่ยเอาดูของครูตอนแรกก็ได้ครูก็มีเส้นโชคดีเห็นปะตรงเนี้ย
ค่ะ
ครูเลี้ยงครอบครัวไหม
ค่ะ
อืม
ช่วงแรกๆของชีวิตครูอะถึงอายุ30เลย ครูโชคดีของครูทั้งหมดให้กับคนในครอบครัว
อ๋อ
อืม
นี่คือเส้นที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วหลังจาก
ค่ะ
อืม
นั้นมาครูต้องครูมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูต้องให้ครอบครัวอีกไหม ไม่ต้อง
ไม่ต้อง